สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดตู้แยกกิมจอโกโก้โซไซตี้นะครับซึ่งตู้จะประกอบไปด้วยกิมจออุราฮาระสีฟ้านะครับนีเนตสีฟ้าแล้วก็ไวอิจิโกะสีส้มนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเล่นกิมจอกันก่อนดีกว่า กิมจอร่างนี้เก่งนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่มี frenzy ก็คือ hit skill บวกสองทำให้มีทั้งหมดสามฮิตนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ drop น้ำหอมเล็กบวกห้าแล้วก็น้ำหอมใหญ่บวกห้านะ ดังนั้นถ้าเกิดมีติด ไอ ดี ก็จะดีมากเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหอมคูณห้าจะมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครสีเขียวใช้ดอกน้ำหอมสีฟ้านั่นเอง ก่อนเปิดตู้นะทุกคนเหมือนเดิมเราจะทำพิธีกรรมให้ท่านเทพลำอวยพรเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในการเปิดตู้แยกกิมจอนะ ขอท่านเทพโปรดดลบันดาลให้เราได้กิมจอด้วยเถิดสาธุสาธุนะ อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อย มาทุกคนเราเปิด step แรกกันนะ โอ้โหเห็นแสงก็คือรู้เลยว่า เกลือนะ <laughs> step แรก ไปแล้ว step แรกนะฮะ ร้อยห้าสิบเพชรอ่ะต่อไป step สอง นิ่งสนิทสอง step แล้วทุกคน เหลืออีกสามนะคือเป้าหมายก็คือห้า step นะครับจะออกกิมจอหรือเปล่าเนี่ยแต่เราเชื่อมั่นในท่านเทพนะ โอ้โห เกลือสนิท นะครับเรียบร้อยอ่ะ step สี่เรายังเชื่อมั่นอยู่เพราะว่ายังเหลืออีกสอง step นะครับ คือมีใครเท่าผมอีกไหมทุกคนตอนนี้ <laughs> สี่ step ไม่ออกเลยนะ อ่ะ step การันตีทุกคน step ห้านะ ได้แต่หวังนะทุกคนให้ท่านเทพประทานพร
もっと俺を楽しませろ。
เย้ เห็นไหมทุกคนคือ หนึ่งถึงสี่ ไม่ออก แต่ step ห้านะครับ ท่านเทพประทานพรให้ ขอปรบมือนะ คุ้มค่าที่สุดแล้ว แม้เราจะเกลือหนึ่งถึงสี่ แต่เราในใจอ่ะทุกคน ถ้าเกิดเราศรัทธาท่านเทพ ท่านเทพก็จะประทานพรให้ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวแรก เดี๋ยวมาดูกันต่อว่ามีตัวไหนอีกไหมนะฮะ
感じなさい。他人の戦い。
あの人の。
คุ้มค่าทุกคนเห็นไหม ดังนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ศรัทธาท่านเทพ ท่านเทพจะต้อนรับลูกแกะผู้หลงทางทุกท่านนะครับ ให้เข้ามาสู่พิธีกรรมของเพจ Ichiอิจินะครับ ก็ถือว่าจบภารกิจไป mission complete นั่นเอง เดี๋ยวล็อกตัวละครก่อนทุกคน คุ้มที่สุดแล้ว สุดยอดนะครับ เป็นตัวอวยของผมด้วย ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปเปิดตู้แยกกิมจอ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการเปิดตู้แยก แล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นทุกคนเวลาเปิดกาชา คือต่อให้เราเกลือก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเราก็สามารถเก็บเพชรแล้วก็รอเปิดตู้ต่อไปได้ ไม่แนะนำให้รีไอดีนะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วย